มีนพีชญาออกมาแถลงข่าวล่าสุดแล้วนะคะสำหรับประเด็น The iCon นะคะที่เป็นบอสเป็นอะไรกันเป็น ซี อี โอ อะไรกันนะคะตี้จะสรุปให้ฟังแบบไวๆนะคะเพราะว่ายังไลฟ์ต่ออยู่เลยแต่หลักใหญ่ใจความนะคะคืออย่างนี้มีนเนี่ยบอกว่าไม่ได้เป็นบอสนะคะก็คือไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการบริหารก็คือถูกจ้างให้เป็นแบบอ่ะก็ feel แบบพรีเซนเตอร์นั่นแหละคือเป็นคนรับจ้างแต่ว่า feel ประมาณว่าเป็นคนรับจ้างไม่ได้เป็นพนักงานในบริษัทไม่มีการเขาเรียกนะส่วนแบ่งจากรายได้ไม่มีแบบว่ามีการถือหุ้นต่างๆนะคะและสัญญาเนี่ย เหมือนทำเมื่อปีที่แล้วเนาะแล้วก็จะแล้วก็คือเหมือนสัญญาเนี่ยถ้าไม่มีปัญหาอะไรกันก็จะต่ออัตโนมัตินะคะซึ่งล่าสุดในไลฟ์นี้นะคะมีนขอยุติสัญญาในวันนี้นะคะแล้วก็เลือกอยู่ฝั่งเดียวกับประชาชนแล้วก็เลือกให้คือต่อให้ ต่อให้ออกมาแถลงหรือว่าต่อให้ออกมาเคลียร์อะไรยังไงแต่ณวินาทีนี้นะคะเขาก็เหมือนพูดประมาณว่า เอ่อขอยุยุติสัญญากับการทำงานกับบริษัทนี้ก่อนนะคะก็เลือกเลือกอยู่ฝั่งประชาชนเลือกอยู่ฝั่งความถูกต้องนะคะอย่างที่บอกไปว่าสัญญาปีต่อปีถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็สามารถต่อได้แต่ว่าณวันนี้คือยุติสัญญาไปแล้ว ยุติสัญญาก่อน นักข่าวก็พยายามนักข่าวพยายามถามต่อเรื่องของแบบรายได้นะคะว่าเอ้ยคุณรับรายได้ยังไงคุณจ้างแบบไหนเขาก็เขาก็พูดประมาณว่า จ้างในฐานะแบบพรีเซนเตอร์อ่ะก็น่าจะเป็น rate พรีเซนเตอร์อะไรอย่างงี้ ว่าไปทีเนี้ย มันก็มีเรื่องของการรับเงินเขาก็ขยี้ต่อว่าแล้วคุณรับเงินยังไงนู่นนี่นั่น ก็คือมีนนะคะรับเงินเป็นในรูปแบบในนามบริษัทเนาะส่วนใหญ่ดาราที่เขารับก็จะนามบริษัทเรื่องของภาษีต่างๆก็เป็นการจ้างระหว่างบริษัทกับบริษัทนะคะเป็นผู้จ้างไม่ใช่ลูกน้องขีดเส้นใต้คำว่าไม่ใช่ลูกน้องไม่ใช่ว่าบอส ใหญ่สุดแล้วก็เป็นแบบลูกน้องเป็นอะไรกรรมการในบริษัทนู่นนี่นั่นก็มีการที่ต้องเข้าบริษัทเดือนละหนึ่งครั้งอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะคะตามข้อตกลง อ่า present สินค้าหรือว่าออกอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยต่างๆนะคะทีนี้มินก็คือพูดประมาณประเด็นประมาณว่าก็ตั้งแต่เกิดเรื่องเนี่ยก็มีการติดต่อ ซี อี โอ ใหญ่นะคะคือบอสพอไปก็คือเขาก็เงียบ สองสาม วันก็เงียบไม่ออกไม่พูดอะไรอย่างงี้แล้วก็มีการแถลงออกมาตามที่เขาโพสต์ใน Facebook นะคะทีนี้ก็เลยทำให้เนี่ยค่ะก็เป็นเส้นสุดท้ายก็คือว่าณวันนี้นะคะก็คือยุติ ยุติสัญญากับบริษัทนี้ก่อนนะคะแล้วก็อยู่ข้างประชาชนแต่คอมเมนต์นี่ก็คือ แจกสตรอเบอรี่กันแบบสุดๆเลยอ่ะถ้าเคยไปดูคอมเมนต์นะคอมเมนต์จะรันแบบ อ่ะเอาเป็นว่าติดตามตอนต่อไปนะคะว่าดารุ่งดาราแต่ท่านจะหงายการ์ดอะไรยังไงอย่างบอยปกรณ์ล่าสุดก็ไปออกมาก็ประมาณนี้ feel ประมาณเดียวกันแต่บอยปกรณ์ชัดเพราะว่าไม่ได้เป็นบอสเป็นพรีเซนเตอร์เพราะฉะนั้นก็ ก็ไม่รู้ว่าผิดในฐานะอะไรหรือเปล่าแต่ว่าไอ้ผิดในฐานะ คือผิดในกฎหมายเนี่ยยังไม่รู้นะคะยังปรับปรามอะไรไม่ได้ทางทุกคนเลยแต่ ผิดใจกับประชาชนเนี่ยก็คิดว่าอาจจะมีเนาะความไม่ถูกใจณห้วงเวลานี้อาจจะมีติดตามตอนต่อไปค่ะ